หัวข้อ สภาพทรในคดีสาว ลูก 8 เดือนถูกเมียเก่าผัวบุกราดน้ำกรด เนื้อหา คดีนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ทรมานที่สะท้อนความโหดร้ายของความอคติ และความกระทำที่ขาดความเมตตาของมนุษย์ ที่ทำให้สาว และลูกทารุณกรรมอย่างเหนือกว่าความคาดหมาย นางเกตีและลูกวัย 8 เดือนได้รับบาดเจ็บร้ายแรงจากการถูกราดด้วยน้ำกรดโดยเมียเก่าของสามีทำให้เสียชีวิตของลูก และนำมาซึ่งความเจ็บปวดและทรมานที่หลายชั้นของร่างกายและจิตใจ มิติที่น่าสะเทือนใจมากในคดีนี้คือความไม่เอื้อประโยชน์ของตำรวจไทย ที่มิได้รับมอบหมาย ให้รับผิดชอบในเหตุการณ์นี้แม้ว่าจะมีคำสั่งให้สอบสวน จากผู้บังคับการในพื้นที่แต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการอย่างมีเหตุผล และมีประสิทธิภาพ สถานการณ์เช่นนี้เป็นการเบ่งบานความไม่เท่าเทียม และการละเลยในการให้ความคุ้มครองแก่เหยื่อของความรุนแรงทางเพศ ซึ่งต้องต่อสู้เพื่อให้ความยุติธรรม และยกระดับความมั่นคงของสังคมให้ดียิ่งขึ้นในอนาคต อย่างไรก็ตามการที่คดีนี้เกิดขึ้นนอกเขตราชอาณาจักรไทยนั้น ยังเป็นคำตอบที่ยังไม่สมบูรณ์ต่อปัญหาการละเลยในการให้ความคุ้มครองแก่เหยื่อของความรุนแรงทางเพศในประเทศไทย ซึ่งการดำเนินคดีนี้อาจจะเป็นแรงจูงใจ ให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมองให้มีการดำเนินการและให้ความคุ้มครองอย่างเต็มที่ต่อเหยื่อในอนาคต ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสังคมต้องระมัดระวังและร่วมมือกันในการป้องกันและต่อสู้กับความรุนแรงทางเพศที่ไม่เมตตาอย่างเด็ดขาด เพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัย และยุติธรรมสำหรับทุกคนในสังคม